เปิดข้อความในการ์ดงานแต่งหมากคิม เขียนถึงณเดชน์อ่านแล้วน้ำตาคลอ อยู่ในช่วงเดินสายแจกการ์ดงานแต่งสำหรับคู่รัก เอ็ม เค หมากปริญ และนางเอกสาวคิมเบอร์รี่ ซึ่งทั้งคู่มี plan จัดงานแต่งงานสองรอบ โดยจัดที่ไทยและที่เลคคอมโม ประเทศอิตาลี ช่วงเดือนกันยายนกับพฤศจิกายน ล่าสุดณเดชน์คูกิมิยะได้โพสต์ภาพการ์ดงานแต่งหมากคิม ซึ่งมีลายมือของหมากเขียนไว้ว่า แบร์คนแรกที่คิดถึงที่กูอยากให้มาอยู่ด้วยคนแรก ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ทำอะไรมาด้วยกันเยอะ และยังไม่ได้ทำอีกเยอะ มึงสร้างความสุขให้คนรอบข้างเสมอ ในความบ้าบอ ความน่ารักของมึง วันนี้วันที่กูมีความสุขที่สุด กูอยากให้มึงเป็นส่วนหนึ่งในความสุขนั้นของกูนะ ซึ่งณเดชน์ก็ได้โพสต์แคปชั่นระบุว่า Wedding Invitation Box จากหมากและคิม ครั้งนี้ย้ำให้รู้ว่าเวลาผ่านไปเร็วแค่ไหน นับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง อีกแค่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด วันก็ถึงอีกวันสำคัญที่ทั้งคู่รอยคอ เอ้ย รอคอย โคตรดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางของทั้งสองคน ขอบคุณครับ แฮชแท็ก โฆษกไม่ต้องผมดำเนินรายการเอง